สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของวัดพวงนะคะ ทางที่จะไปขึ้นเขาคิชกูฏนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองกุมภานะคะ พามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ก็ต้องเดินหลบๆหน่อยเนาะ
นี้ก็จะมี
เราจะมาทำบุญกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราตื่นมาเราก็
ในวัดมีพระ
แต่ว่าร้านค้าไม่ค่อยมีนะ
สิบรูป
ของขายก็ไม่ค่อยมีเห็นไหมคะ
ทางวัด ก็จะ
อืม
ปรุงอาหารนะครับ ถวายพระเช้า
ประมาณนี้นะคะ
ถวายเพล
เราก็อยู่ที่วัดพวงจะมาทำบุญนะคะ
ทุกวันทุกวัน นะครับเดินรอบๆขึ้นบนศาลา เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาครับ
แม่ธรณี
จดหัวจดเกล้า นะครับรับดอก รับดอกนะครับรับธูปรับเทียน
ใช่ไหมคะ
นะครับธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มทองหนึ่งห่อ ดอกไม้ดอกดาวเรืองสามดอก จะทำบุญกี่บาทก็ได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเดิน
เดี๋ยวเราก็
นะครับเดินทั่วๆวัดถือว่าเรามาแล้วเราอยู่
เดี๋ยวเราก็
นะครับอยู่นานๆนะครับอยู่นานๆไป
นี่นะคะ
จำลองก็ได้นะครับก็จะ
เดี๋ยวเราจะไปบูชาดอกไม้กันก่อนนะคะ
มี พระ รอต้อนรับ
นี่นะคะ ก็อยู่ที่วัดพวงแล้วนะคะ
ก็จะเป็นคนที่ซึมซับเป็นคนดี
ตอนนี้เราก็หยอดตู้นะคะมาเอาดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ
คนดีของครอบครัว
ก็
คนดีของสังคม
ธูปสามดอกนะคะเทียนหนึ่งแล้วก็ทองหนึ่งนะคะดอกไม้สามนะคะ
คนดีของศาสนา วันนี้พี่น้องก็ได้มานะครับ ถ้าได้ทำบุญตามกำลังศรัทธาจากกี่บาทก็ได้ การทำบุญในศาสนาเรานี้ ไม่มีการบังคับกันอยู่แล้วเราทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ
นี่นะคะโอ๊ยมีน้องหนอนด้วย ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไหว้จุดนี้ก่อนนะคะ
นะครับ
แล้วก็จะพาเข้าไปไหว้ข้างในนะคะตามมาเลย
ไปเข้าลึกๆหน่อยออกยาวๆแล้วเหมือนกับเรา ช่วงนี้นะครับเริ่มต้นงานนะครับมีนักบุญนำนะครับ นำกระเป๋าสีเขียวมาร่วมบุญกับทางวัด ถ้าใครช่วยทำบุญกับทางวัดถือว่าได้บุญนะครับและก็กระเป๋าก็ถูกๆนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดคาดว่าภายในไม่ถึงสิบวันนี้คงจะหมดเพราะมีจำนวนน้อย นะครับ ทางวัดก็ ไม่คิดว่าเป็นของแพงนะครับใช้เกิดประโยชน์มาก สีเขียวนะครับกระเป๋าสีเขียว ใช้ ลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะครับ
ตรงนี้สวยมากนะคะ พระพักตร์ท่านสวยมาก
มาแล้วนะครับถ้ามีเวลาขึ้นไปบนพระบาทจำลองได้นะครับพระบาทจำลองสร้างแล้วเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สวดนะครับพระพุทธคุณ
ก็มีที่
นะครับ
ฟังหน้าปกเลยค่ะ
อิติปิโสสวากขาโต นะครับสุปฏิปันโนสักเก้ารอบก็ได้ นะครับ ส่วนบาทเดียวก็ได้ยี่สิบบาทสิบบาทก็ไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณนายพาไปมูนะคะ ก็พาทำบุญที่วัดพวงนะคะ
ถ้าทำบุญหนึ่งร้อยเดี๋ยวมีพระวัตถุมงคลมอบให้หนึ่งองค์พร้อมกับสร้อยนะครับ
ก็จะมี ข้าวสารนะคะแล้วก็ ทำบุญกระเบื้องทำบุญที่ดินเลยนะคะ แล้วแต่ศรัทธานะ
เขียนน้อยเขียนไปให้คุณยายด้วยเขียนให้ถ้าเขียนได้
วันนี้เรามาทำข้าวสารกันดีกว่า
ลองเขียน นะครับ ครับผม จดหัวจดเกล้าอธิษฐานนะครับเขียนโมทนา ไปยังคุณแม่คุณแม่อะไรนะครับ คุณแม่หน่อยนะครับพร้อมกับครอบครัว ขออนุโมทนา ไปยังนางสาว
ละสิตาพัก
รัสิตาภักวงศ์
วงศกุลพริษ
วงศกุลพริศพร้อมกับครอบครัวได้ถวายถวายข้าวสารเข้าโรงทานเพื่อสร้างให้กับถวายพระเป็นจำนวนหนึ่งร้อยบาทก็ขอกราบอนุโมทนา นะครับ ทั้งครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนรับพระหนึ่งองค์นะครับข้างบนครับข้างบนเลยหนึ่งองค์รับองค์ตรงนี้สามร้อยครับ สามร้อยข้างบนหนึ่งร้อยเลือกเลยนะครับแล้วแต่นะครับอนุโมทนา มาแล้วนะครับทุกท่านทุกคนได้เดินทางมาแล้วดูก่อนได้ครับดูก่อนได้ถือว่าวัดพลวงแห่งนี้ เราเป็นวัด ร่วมกันเป็นวัดของเราทุกท่านทุกคนเราเป็นชาวพุทธ นะครับหนึ่งองค์ได้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งบนนะครับนี่ตรงนี้ก็ได้นะ
ขอน้อมถวาย
วันนี้ครับองค์หนึ่งร้อยบาท
ที่ดิน ข้าวสาร
นะครับจะเลือกเลยนะครับเลือกได้เลย
ต่อบูรพาจารย์ทั้งห้า
หรือจะทำบุญถวาย
เป็นพุทธบูชา
ข้าวสาร
ขอการถวายของข้าพเจ้า
เพื่อนำข้าวสารไปปรุงไปหุงเพื่อจะถวายพระ
จงเป็นบุญบารมี
ที่ท่าน
เกื้อกูลค้ำจน
จำพรรษาที่วัดพลวง
ขอให้ตัวข้าพเจา
และ ท่าน้ มาช่วยงาน
เมื่อเกิดภพใดชาติใด
มีจำนวนสามสิบรูปนะครับถึงมาช่วยงานบางครั้งก็เกินสามสิบ
ทั้งในชาตินี้ ขอให้เป็นผู้มีที่ดิน
บางครั้งก็ได้สามสิบรูป ทางวัดก็รับ
เป็นของตนเอง
นะครับทำอาหารถวายท่านถวายอาหารเช้า
เป็นที่อยู่อาศัย
อาหารเพล
เป็นที่ทำกิน
นะครับ ดังนั้น
เป็นทรัพย์สินมากมาย
ตรง หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาทเลือก้เลยนะครับ
เหลือกินเหลือใช ขอคำว่ายากจนเข็ญใจ
นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสแล้วตรงนี้ก็จะได้ช่วยอนุโมทนาบุญนะครับ
ขอจงอย่าได้มี แก่ครอบครัวของข้าพเจ้า
ขอ อนุโมทนาบุญไปยังคุณ
และขอฝากบุญกุศล
ธัญพัฒน์
ฝากพระแม่ธรณ
คีรูอะไรครับ
จงได้รับทราบ
ครู ชัย สิบ
ผลผลบุญของข้าพเจา
มาจาก อำเภอเมืองจังห้วัดสมุทรปราการ
ที่ได้กระทำแล้วนี
ได้ทำบุญถวายที่ดินให้กับทางวัด
้ เป็นตบะเดชะ
เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาขออนุโมทนาบุญ
ปกป้องคุ้มครอง ขอให้ข้าพเจ้า
ไป นะครับ
มีความสุขความเจริญ
ขออนุโมทนาบุญมายังคุณ
ตลอดกาลและนานเท
นักสวรสอ่านถูกไหมครับ
ิน
ครับผม
สาธุ สาธุสาธุ
ตั้ง วรุณประเสริฐครับผมถ้าขอถ้าอ่านผิดขอกราบอภัยด้วยนะครับ
อ่าเจริญพรเจริญสุข
ขออนุโมทนานะครับ
ขึ้น
ค่ะเรามาต่อที่ พระพุทธรูปนะคะเก้าวัดเก้ารูปเลยนะคะและที่สำคัญนะคะเมื่อกี้ก็พาเพื่อนๆนะคะไป สร้างเมรุนะคะเพราะว่าเมรุชำรุดนะคะเขาก็จะสร้างใหม่ที่วัดพวงแห่งนี้นะคะถ้าใครมาก็ต้องอ่าอย่าลืมมา จุดตรงนี้นะคะ สร้างเมรุนะคะพระป่าสร้างเมรุนะคะแล้วก็มารับบุญด้วยกันนะคะอันนี้เป็นพระพุทธสิหิงค์นะคะ
อ่ะองค์ที่หนึ่งพระพุทธสถิงองค์ที่สองพระพุทธชินราช
ฟังหลวงพ่อบอกก็ได้
องค์ที่สามหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในสมุทรปราการนะ
อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะประจำวันเกิดวันพุธนะคะ
หลวงพ่อว่านแหลม วัด สมุทรวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม
องค์นี้จะสำคัญมากๆนะคะองค์นี้ก็ ปวดหน่อย องค์นี้ก็หลวงพ่อได้ขิงนะคะ ของเรามาจากบ้านเราเองนะนครปฐมนะ สาธุ หลวงพ่อเราดังนี่เลยนะคะจันทบุรีนะคะเป็นตำนานถึงห้าพระองค์นะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ อันนี้หลวงพ่อทองวัดเขาตะเกานะคะเพชรบุรี
หลวงพ่อทันใจนี่วัดพวงโยมนะ ปิดทองได้ทุกที่
นี่เสร็จแล้วนะคะ
โมทนากับคุณโยมเนาะเดินทางมาจากไหนกันจ๊ะเนี่ย
ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้สิ่งที่ปรารถนา
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
และสังฆทาน
และสังฆทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มี มีบิดามารดาเป็นต้น
สา
สาธุ
ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส
มีผู้ใจบุญนะครับฝากมาทำบุญ
ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
โค
วินัสสตุมา
วินัส ตุมาเต
เต
ภวัตวันต
ภวัตวันตรายโย
ขอกราบอนุโมทนา
สุขีติ
ซึ่งการฝากมา
คายุโก
ชีวิตของเราพร้อมกับครอบครัว
ภ วะอภิวาทนาสี
ที่ได้ร่วม
ลิส
ทำบุญผ้าไตร
นิจังวุ
ให้กับทางวัด
ธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
นะครับ
ภะลังสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ร้องก็คนอื่นร้องนะเนี่ย
ค่ะมาเติมบุญอีกหนึ่งบุญนะคะ อันนี้เป็นแผ่นทองสะเดาะเคราะห์นะคะ เพื่อที่จะเอาแผ่นทองนี้นะคะ ไปเททองหล่อพระประธานที่วัดพวงนี้นะคะ ก็จะมีอ่ามีแบบตะกร้าพ้นทุกข์บารมีนะคะ มีโชคถูกหวยอ่ามีลาภสมบูรณ์ มั่นคงสมบัติโด่งดังสมปรารถนารวยเบอร์นะคะ และอันนี้ก็ ถูกหวยเพิ่มพูนนะคะ อันนี้ก็ถูกหวยรวยทองนะคะ โด่งดังมีเงินมั่งคั่งมั่งมีนะคะ แต่แล้วก็อันนี้ก็โชคลาภนะคะ แต่รู้ไหมคุณนิ่มเลือกอะไร
นะครับ
คุณนิ่มขอเป็น ร่ำรวยแล้วก็ยั่งยืนค่ะ สาธุสาธุ หนูขอแบบเป็นคนที่ร่ำรวยและยั่งยืน ย้ำเลยร่ำรวยและยั่งยืน ตอนแรกจะเอา อ่าสมปรารถนานะคะ แต่คิดไปคิดมาเอาร่ำรวยและยั่งยืน เพราะว่าเราจะรวยแล้วเราก็ยั่งยืนตลอดปีตลอดไปไม่มีจนไม่มีอดค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สุขลื่นล้นผลบุญบุญรักษา รวยเงินทองของใช้หลั่งไหลมาบุญนาหน้าพาใจให้โชคดี เดินจากถนนนี้ไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะไปที่ซื้อตั๋วนะครับ ได้พระเลือกพระนะครับสองร้อยบาทสองสององค์นะครับสองเส้น
สวัสดีค่ะ เรามาต่อนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่ อ่า เขาคิชกูฏนะคะ สิ่งแรกนะคะ เราต้องมา อ่า ไหว้ขอพรที่วัดพวงนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ คุณนิ่มก็จัดเซตนี้เลยนะคะ เป็นเซตของทางวัดนะคะ และที่สำคัญมีจำนวนจำกัดด้วยนะ ใกล้หมดแล้วนะคะ เป็นกระเป๋าสีเขียวนะคะ เป็นกระเป๋าผ้า ใบนี้จะร้อยเจ็ดสิบนะคะ แต่ว่าจะเข้ามาดูเลยค่ะ ใกล้ๆ จะมีดอกไม้นะคะ หนึ่งถุง มีผ้าแดงผ้าสามสี ผ้าสามสีก็ไปผูก อ่า พระแม่ธรณีนะคะ
พระแม่ธรณี
ผ้าแดงก็ข้างบนนะคะ แล้วก็มีธูปมีเทียนนะคะ มีแผ่นทองนะคะ อันนี้เป็นของดูหน้าร้านนะคะ เป็นของทางวัดนะคะ ให้มาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นพลอยประจำวันเกิดนะคะ
เกิดวันอะไรคะ
วันพุธกลางวันค่ะ
ปี
ปีกุลค่ะ แล้วก็ ปีจอวันเสาร์ ค่ะ นี่นะคะ ก็ ก็จะ
ดูได้
เป็นวันแล้วก็เป็นปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของคนวันเสาร์นะคะ อืม แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น
วันพุธ
วันพุธนะคะ แล้วก็ปีกุลนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นของคุณนายนิ่มนะคะ
แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้วันเกิดและปีเกิด ก็จะเป็นวันรวมปีรวม
อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ วันเกิดนะคะ ก็จะรวมให้แบบนี้เลยนะคะ ลิมิเต็ดนะเนี่ย แบบนี้ดีมากเลยครบหมด <laughs> นี่ อันนี้ปีรวมนะคะ เหมือนขอได้ไหว้ได้ทุกปีเลยทุกวัน
ก็ เวลาคนเขาจะสร้างบ้านหรือทำอะไรเขาก็จะใช้พลอย
อืม
ไปใส่เสาเอก
นี่ค่ะ
บ้านเราจะได้มีเพชรพลอยมีเงินมีทอง
นี่วันนี้เราได้ความรู้เพิ่มเลยนะคะ ยังไงก็ฝาก
<laughs>
อ่าร้านทางวัดด้วยนะคะ พร้อมต้องมีกระเป๋าสีเขียวนะ ถ้าใครไม่มีนี่คือมาไม่ถึงนะคะ ฝากด้วยนะจ๊ะ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่จะมาเที่ยวที่เขาคิชกูฏนะคะก็ทำตามกฎระเบียบเขาด้วยนะคะอันนี้ก็อ่าคุณนิ่มนะคะก็ฝากเป็นสะพานบุญนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะมาแสวงบุญที่นี่เยอะๆนะคะแล้วก็ทำตามกฎทำตามระเบียบเขาด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะถ้าใครมานะคะก็จะสำเร็จสมหวังทุกประการแล้วก็ทุกเรื่องราวนะคะขอได้หนึ่งเรื่องนะคะเราตั้งจิตให้มั่นนะคะสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อ่า YouTube นะคะคุณนายพาเที่ยวนะคะแล้วก็ อานาคาควีนนะคะ นาคาควีนพาไปมูนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าของทางวัดพวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลอยเป็นดอกไม้เป็นกระเป๋าสีเขียวนะคะ เพราะว่าเราต้องมาช่วยวัดกันนะคะ เสื้อสวยมากๆเลยเห็นไหมค่ะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ อ่า เฟซบุ๊ก นะคะ คุณนายพาเที่ยวนะคะ YouTube คุณนายพาเที่ยวด้วยค่ะ โอกาสหน้าไปที่ไหนตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ